ขี้วัวผมก็ใส่เยอะนะ แต่ทำไมยางผมถึงออกนิดเดียวทำไมออกน้อยเดียว มีคุณพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ คืออย่างนี้ครับ ในขี้วัวถามว่าดีไหมนะครับ ก็ดีนะครับ มีธาตุอาหารที่ครบนะครับ มีทั้งธาตุหลัก ทั้งธาตุรอง ทั้งธาตุเสริมนะครับ แต่ธาตุอาหารหลักนะครับ มันมีในปริมาณที่น้อยครับ ในขี้วัวนะครับ จะมีปริมาณธาตุอาหารไนโตรเจนมีอยู่ที่ 1.95 ซึ่งยางพาราต้องใช้เยอะกว่านี้ครับ ฟอสฟอรัสนะครับมี 1.76 อันนี้พอครับ และอย่างที่3นะครับคือโพแทสเซียมนะครับ ซึ่งโพแทสเซียมนี่นะครับเขาจะต้องใช้ประมาณ 2.5 ขึ้นไปนะครับ แต่ในขี้วัวนะครับมีอยู่ 0.43 ครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเราใส่ขี้วัวถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ แต่ว่าน้ำยางจะได้น้อยนะครับผลน้ำยางจะออกไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าเราจะใส่ขี้วัวนะครับ ผมแนะนำให้เราเอาขี้วัวหมักกับปุ๋ยเคมีครับ เอาปุ๋ยเคมีนะครับคลุกเคล้ากับขี้วัวนะครับ สูตรอะไรก็ได้ครับ แต่ขอให้มีธาตุอาหาร NPK ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ สูตรเสมอก็ได้ครับ 15 15 15 หรือ 16 16 16 ก็ได้ครับ ผสมคลุกเคล้ากันกับขี้วัวแล้วค่อยใส่ อันนี้นะครับจะได้ธาตุอาหารที่ครบและเพียงพอกว่าใส่เฉพาะขี้วัวอย่างเดียวนะครับ